สนับสนุนข่าวรอบวันโดย ยาสีฟันซอลอินเซนทีฟกัมแคร์ คลังเตรียมชงประกันภัยข้าวเข้าครม.พรุ่งนี้ หลังเคาะค่าเบี้ยที่เกษตรกรต้องจ่ายลงตัวต่ำสุด 60 บาท สูงสุด 100 บาทต่อไร่ ตามโซนพื้นที่เสี่ยง คาดรัฐรับภาระแทน 300-450 ล้านบาท ตั้งเป้าพื้นที่เข้าโครงการ 1.5 ล้านไร่ แพทย์ห่วงสถานการณ์ระบาดวัณโรคในไทย หลังองค์การอนามัยโลกคาดว่าไทยจะมีผู้ป่วยใหม่เพิ่มอีกประมาณ 90,000 รายต่อปี เตือนประชาชนหากไอเรื้อรังรีบพบแพทย์เพราะอาจป่วยไม่รู้ตัว บริษัท Nation มัลติมีเดียกรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือ NMG กำไรพุ่ง 2 ไตรมาสติดกัน 6 เดือนแรกกวาดกำไรไปแล้วเกือบ 150 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 93% เมื่อเทียบกับปีก่อน พร้อมเต็มพิกัดรับประมูลดิจิตอลทีวี นักดาราศาสตร์ไทยชวนดูฝนดาวตกเปอร์ซีอิดวันแม่ 12 สิงหาคืนนี้หลังเที่ยงคืนถึงตี 5 คาดมีจำนวนสูงสุด 35-60 ดวงต่อชั่วโมง วิธีการชมให้หันหน้าไปด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือทางขอบฟ้าสูงประมาณ 45 องศาจะเห็นชัด
สงสัยจะแห้วแล้วฮะฝนดาวตก
เพราะว่า
เพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากนะฮะ
อืม
นี่เรานั่งจัดรายการอยู่ในห้องส่งเนี่ยนะได้ยินเสียงฟ้าร้องหึ่มเลย
ฝนตก โอ้โห
นะฮะ
ฝาปิดเลยวันนี้
แสดงว่า
ครับ
ตกหนักจริงๆเพราะว่าระบบห้องส่งของเราเนี่ยมันเป็นระบบเก็บเสียง 2ชั้น
เก็บเสียง
สองชั้นเลยฮะ
ใช่ได้ยินเสียงเลยนะได้ยินเสียงฟ้าผ่านี่แสดงว่ามันตกหนักมากๆฉะนั้นฝนดาวตกที่บอกว่าดูได้ตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็คงจะจบแล้ว
ใช่ฮะ อืม
แม้ว่าอีก1ชั่วโมงข้างหน้าเกิดฝนหยุดแต่ก็เข้าใจว่าท้องฟ้าก็คงจะเปิดไม่ทัน
อืม
เขาให้ดูหลังเที่ยงคืนใช่ไหม
ใช่ไหมฮะ หลังเที่ยงคืนฮะ
เออ
ก็ตอนนี้ตกกระหน่ำเลยนะฮะ
ครับ
ก็อิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นอูตอหรือเปล่านะครับเพราะวันนี้มีประกาศฉบับแรกของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเกี่ยวกับพายุไต้ฝุ่นอูตอนะครับ
ครับ
ประกาศมาตั้งแต่ตอน บ่ายโมงนะครับว่าตอนนี้อูตอมีศูนย์กลางอยู่บริเวณเกาะลูซอนของฟิลิปปินส์หรือที่ละติจูดที่ 16 องศาเหนือลองติจูดอันนี้อาจจะไม่รู้เรื่องนะฮะ
อืม
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับทางอูตอที่ดูจากข่าวเมื่อ 5 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้พัดเข้าไปทางจังหวัดออโรราของทางฟิลิปปินส์
ครับ
ครับ
นะฮะซึ่งอยู่ทางด้านตะวันออก แล้วก็มีคลื่นสูง 2 เมตรกว่านะครับมีชาวประมงสูญหายไป 40 กว่าคนนะฮะพบศพตายแล้วแน่ๆ 1 คนนะครับเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดในรอบปีนี้ที่พัดถล่มเข้าไปที่ฟิลิปปินส์นะครับพายุไต้ฝุ่นนะครับอูตอ ตอนที่พัดเข้าไปในฟิลิปปินส์นั้นความเร็วเนี่ยนะครับ175 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
โอ้โห
นี่นะฮะแล้วก็ทำให้ กรุงมะนิลาเมืองหลวงซึ่งอยู่ห่างจากทางด้านของออโรราเนี่ยประมาณ200 กิโลเนี่ยนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาฝนตกตลอดทั้งคืนนะครับ นี่นะฮะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะ
ครับ
ใช่ครับ
ก็จะส่งผลนะฮะ ภาคเหนือนี่ก็จะมีฝนตกหนักในบางจังหวัดนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนตากอุตรดิตถ์กำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ เชียงใหม่เนี่ยฝนตกไปจนถึงวันที่14สิงหานะฮะ เพราะว่าได้รับอิทธิพลจากปลายของพายุอูตอนะฮะ
ครับ นี่นะฮะ ไหนพูดถึงเรื่องของอากาศแล้วนี่นะฮะ
ครับ
แวะไปดูที่ญี่ปุ่นสักนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
Japan Time นะฮะสื่อของญี่ปุ่นเขารายงานนะครับว่าวันนี้ทางสำนักงานพยากรณ์อากาศของญี่ปุ่นนะครับได้ออกประกาศเตือนชาวญี่ปุ่น38 จังหวัดจากจำนวนทั้งหมด47 จังหวัดนะครับให้ระวังอากาศที่ร้อนจัดนะฮะอย่าทำให้ร่างกายขาดน้ำเด็ดขาดนะครับแล้วก็ให้แนะนำอยู่ในห้องที่มีเครื่องปรับอากาศนะครับเพราะว่าสภาพอากาศที่ร้อนจัดของญี่ปุ่นที่ผ่านมานะฮะมีคนเสียชีวิตเพราะลมแดดแล้ว9คนนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ
ล่าสุดนะฮะ
อุณหภูมิเนี่ยสูงสุดนะฮะ41 องศาก่อนหน้านี้นะฮะวัดได้ที่เมืองชิมันโตะนะครับ
โอ้โห41 องศา
41 องศาทำลายสถิติเดิมนะครับ 40.9 องศานะครับ
41 องศาเนี่ยนะฮะ ก็ถ้าช่วงหน้าร้อนเมษาของบ้านเราก็ บางพื้นที่เกือบๆเลยนะ
ก็เกือบๆประมาณนี้นะ
ถ้าวัดตอนบ่ายโมงบ่ายสองนะฮะเหมือนบ้านเขาใช่ไหมฮะเขาวัดตอนบ่ายใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ฮะ
นี่ฮะ โอ้โห
ญี่ปุ่นเขาตอนนี้ร้อนจัดมากนะฮะ
เป็นลมแดดตายนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ตายไป9คน
เป็นประเทศที่ มีทุกสภาวะอากาศจริงๆครับ
ที่เมืองชิมันโตะนะฮะอยู่ตรงเกาะชิโกกุเกาะชิโกกุก็อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้นะฮะ
ครับ
ของทางญี่ปุ่นนะครับชิโกกุนะฮะ ฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครจะไปญี่ปุ่นใครจะไปฟิลิปปินส์ใครจะไปจีนตอนใต้ก็เช็คสภาพภูมิอากาศให้ดีนะฮะ
ครับ
นี่ฮะ
แล้วก็ปิดท้ายวันนี้ไปดูคลิป
ปิดท้ายวันนี้มีอะไรครับ
ก็มี การจับปลาแบบที่เรียกได้ว่าเหนือเมฆมากเพราะว่าเขาใช้วิธีการก็คือว่าพยายามเอาอุปกรณ์คล้ายๆกับยอบ้านเราเนี่ยหย่อนลงไปในน้ำ แล้วก็กระทืบบริเวณพื้นน้ำแข็งฮะตรงนั้นเป็นพื้นน้ำแข็งนะครับ ปลาอยู่ใต้พื้นน้ำแข็งเนี่ยก็ตกใจแล้วก็พยายามจะว่ายน้ำหนีออกมา สุดท้ายก็ถูกจับเพราะว่า
อ๋อ
โดนดักไว้ก่อนแล้วเนี่ยฮะ
อ๋อนี่
เดี๋ยวลองดูนะฮะ
เรากระทืบ
อ๋อ
ที่กระทืบนี่คือน้ำแข็งใช่ไหม
กระทืบน้ำแข็งเป็นพื้นแผ่นน้ำแข็ง
อ๋อ แล้วปลาก็หนีออกมา
หนีออกมา
เจอ
ก็เข้าไปในยอ
เจอ
โอ้
อืม แต่ว่ามันก็ไม่ได้เหนือเมฆอะไรมากนะ
แล้วมัน เขาเรียกอะไรฮะมันไม่สุนทรีเหมือนกับ หาเหยื่อแล้วก็ผูกกับ ปลายคันเบ็ดแล้วก็หย่อนลงไปแล้วก็ตกปลาใช่ไหม
มันไม่ฝีมืออ่ะไม่ใช่ฝีมือ
มันไม่ฝีมืออันนี้มันแบบอันนี้มันฝีเท้าอ่ะ
<laughs> มันได้เยอะนะ
โอ้โหนะทีเห็นเลยนะฮะโอ้โห เพราะว่าปลาเนี่ยอยู่ใต้พื้นน้ำแข็งนะฮะ
อืมโอ้
โอ้โหนี่ฮะ ก็มันตกเล่นหรือเปล่าเนี่ย มันจับเล่นหรือเปล่าเนี่ยมัน
เออเหมือนจับเล่นนะ
ใช่ไหมฮะ
เสร็จแล้วจับขึ้นมาเท้าเคลียร์เคลียร์เคลียร์
โอ้ แปลกๆดีนะฮะ
ครับ
วิถีชีวิตของคนนะเอาละฮะ วันนี้ก็มีความสุขกันในวันแม่แห่งชาตินะฮะพรุ่งนี้ก็ทำงานวันแรกในรอบสัปดาห์นะฮะ
ครับ
ใช่ครับ
คืนนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ